คือต้องบอกครับทุกคนแบบนี้ว่าเวลาที่จะเลือกช่างเลือกผู้รับเหมาให้หาดูผลงานดีๆจะเลือกช่าง นะครับผม ไป โอเคครับผมกลับสวัสดีทุกคนชาวระฆังด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมเบลจากระฆังชาแนลแล้วก็
เพจระฆัง Channel ค่ะ
อ่าวันนี้เรามาอัปเดต Hometour ep.3 ของเรานะครับ
ไม่เข้าใจเวลาเปิดกล้องต้องแบบบังเนี่ยต้องเดินมาบังอย่างเงี้ยคืองงมาก
เอ้า
แบ่งให้หน่อยอะคนละฝั่งข้ามข้ามข้ามมาอะคนละรู
สีม่วงไงพี่ม่วงไงไงมันดีด
อะไรครับเนี่ย
<laughs>
โอเค
วันนี้เป็นคลิป Hometour ep.3 ที่เราสัญญากับทุกคนว่าเมื่อเราอัปเดตบ้านของเราขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดู
ใช่ ใช่ก็คืออัปเดตให้ดูเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จ
ถูกต้อง
แต่ถามว่าตอนนี้เสร็จหรือยัง
ยัง
ใช่
แต่ถือว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
ต้องบอกว่าวันนี้เรามีพี่ชายคนหนึ่งที่เรารู้จักเดี๋ยวให้เขามาแนะนำตัวดีกว่า
อือฮึ วันนี้จะเป็น อี พีพิเศษคือจะไม่ได้มีแค่เราสองคนที่จะมาพูดเรื่องบ้านใช่ไหมแต่ว่าจะมีพี่คนหนึ่งนะคะที่จะมา
อีพีเลย ถูกต้อง ใช่ มาตรวจบ้านให้เรา
ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับคือต้องบอกว่าอันนี้คลิปนี้เป็นความรู้สำหรับใครที่กำลังสร้างบ้านตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่ขอพูดนิดนึงคือเวลาที่เราจะสร้างบ้านทั้งทีอ่ะเขาเรียกเราต้องจ่ายเงินเยอะเราต้องเสียเงินเยอะเราต้องแบบ
ว่า อือฮึ ใช่แล้วคือเขาเรียกว่าบ้านหลังแรกใช่
ใช่บ้านหลังแรกแล้วก็จะต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตทีนี้ไอ้สิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้มันเกิดจากแบบว่าความนู่นนี่นั่นของผู้รับเหมาบ้างเองก็ดีเพราะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีบริษัทคนที่สำหรับว่าเขาเรียกว่านักตรวจบ้านมาคอยตรวจบ้านความผิดพลาดนู่นนี่นั่นให้เราอะไรประมาณนี้เพื่อจะให้เราได้ทำการแก้ไขในจุดตรงนู้นตรงนี้
อือฮึ ถูกต้อง อืม อือฮึ ถูกต้อง
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูแล้วก็มีจุดไหนของบ้านเราที่แบบ
บกพร่อง
บกพร่องบ้าง
อือฮึที่ยังแบบว่าไม่ถูกต้องตามมาตรฐานหรือว่าโอเค
โอเคก่อนจะไปยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับระฆังด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปรู้จักกับพี่ชายว่าตรงไหนบ้างที่จะต้องตรวจอันดับแรก let's go มาครับทุกคนโอเควันนี้เราอยู่กับพี่ชายของเราเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
สวัสดีครับผมเต้ยครับจากฟินิชเฮาส์ครับผมสวัสดีครับ
อ่านี่ครับก็คือพี่เขาเป็นบริษัทรับตรวจบ้านนะครับผมก็คือเมื่อสักครู่นี้พี่เขาได้ทำการแบบว่าไปคงไปเคาะตามจุดต่างๆก็คือแบบเขาเรียกตามมาตรฐานของคนตรวจบ้านเขาตรวจกันเดี๋ยวมาถามพี่กันว่าบ้านผมมีปัญหามีจุดบกพร่องอะไรตรงไหนบ้างแล้วก็ใหญ่ๆอะไรยังไงบ้างนะครับพี่
เบื้องต้นนะครับที่ตรวจบ้านคุณเบลนะครับก็จะมีในเรื่องของกระเบื้องนะครับกระเบื้องเนี่ยยังร่อนยังเจอปัญหาเยอะอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ตรวจประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเจอในส่วนของกระเบื้องร่อนเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับก็ถือว่าถือว่าเยอะเยอะครับเยอะพอสมควร
ถือว่าเยอะไหมครับ อืม
นะครับอ่าก็ต้องบอกคุณเบลอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าเกิดกระเบื้องร่อนเนี่ยคือมันมีผลต่อฟังก์ชันการใช้งานอย่างนี้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดเวลาเราใช้งานเนี่ยถ้าในกรณีที่กระเบื้องที่กระเบื้องร่อนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการบิ่นแตกได้ในขณะที่เราใช้งานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงมันอาจจะทำให้กระเบื้องกระเดิด
ครับ ครับ อ๋อถ้ามีความร้อนหรือเย็นมากๆสูงมันก็มันก็คือมันกระดกได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเวลาที่วัสดุมันขยายตัวเงี้ยครับมันอาจที่กระโดดขึ้นมาได้ครับในกรณีที่กระเบื้องร่อน
ครับ อืม
นะครับประมาณนั้น
ครับแล้วส่วนจุดใหญ่อื่นมีอีก ครับพี่
อ่าก็จะมีหลักๆก็คือเป็นเรื่องของกระเบื้องแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกฟังก์ชันการใช้งานพวกบานประตูอะไรเงี้ยยังยังยังใช้ไม่ค่อยสะดวกหลายบานเหมือนกัน
หรือว่า ครับ ครับ
นะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้
นี่ก็เป็นเพิ่งมาตรฐานนี่คือตรวจครั้งแรกนะทุกคนเอาตรงๆนะผมก็พอเห็นบางจุดที่ผมได้เคยไปเคาะเดินไปเดินแล้วก็แบบเอาเอาเท้าแบบเคาะๆดูบ้างอะไรประมาณนี้คือสิ่งหนึ่งก็คือผมจะไม่ค่อยละเอียดแต่ถ้าเกิดเรามีนักตรวจบ้านที่เขามีความรู้แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้จริงๆเนี่ยคือเราจะได้คือครบเขาจะมีอุปกรณ์หรือว่าอะไรมาตรวจแบบมาตรฐานเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราให้พี่เขาตรวจในจุดอื่นๆอีกแล้วก็มาถามปัญหาพี่ว่ามีตรงไหนบ้างของเราที่ต้องบกพร่องแล้วก็ต้องแก้ไขอะไรยังไงจะได้เอาคลิปนี้เป็นความรู้สำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้านมันมี detail ตั้งแต่แรกเลยที่ตรวจอย่างนั้นไหมครับพี่
เนี่ย
ได้ครับ
โอเค
อันนี้เนี่ยใช่ไหมจุดที่พี่เขาตรวจไว้
อ่านี่เขาก็จะคือถ้าเขาตรวจแล้วพวกเขาก็จะมาไว้แบบนี้ อ่า
นะครับ
เสียงอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นเสียงกระเบื้องร่อนนะครับแต่ถ้าปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับผมถ้าแบบทั่วไป อ๋ออย่างนี้แน่นครับ
ใช่ครับอย่างนี้คือแน่นนะครับก็คือไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับผม อ่า
ก็คือแผ่นนี้ก็คือปูนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่ถ้าแผ่นนี้ก็อาจจะปูนบริเวณตรงกลางเนี่ยกลวงหรือว่าปูนไม่เต็ม
ครับ แล้วอย่างนี้มีวิธีแก้ไขครับหรือต้องรื้อกระเบื้องใหม่ออกหมดเลยพี่
จริงๆนะครับงานกระเบื้องถ้าเกิดร่อนสามในห้าเนี้ยเราจะให้ทางผู้รับเหมาเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดร่อนบริเวณมุมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อาจจะแก้ไขโดยวิธีการเลาะยาแนวออกแล้วก็หยอดน้ำปูนนะครับก็คือจะเสียหายน้อยที่สุด
สามในห้าคือยังไงครับ
ก็คือในส่วนในส่วนที่มันร่อนอ่าเราจะเราจะตรวจสอบห้าส่วนนะครับก็คือบริเวณสี่มุมนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดร่อนหนึ่งสองสามเนี้ยอาจจะต้องให้เขาเปลี่ยนใหม่
สองสาม เปลี่ยนใหม่แต่อย่างนี้ก็คือสามารถแก้ไขได้
อืม
ใช่นี่คือวิธีตรวจ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดร่อนร่อนบริเวณตรงกลางเนี่ยส่วนมากนะครับแก้ไขโดยวิธีการหยอดน้ำปูนเนี่ยน้ำปูนมันจะไม่ลงก็คือมันจะไม่ไหลไปตรงกลางนะครับจะต้องเปลี่ยนใหม่
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจบ้านคร่าวๆเดี๋ยวรอให้พี่เขาตรวจในจุดอื่นๆให้สมบูรณ์แบบก่อนแล้วเรามาดูกันว่าสรุปว่าทั้งบ้านของเราเนี่ยมีตรงไหนที่ต้องแก้ไขและตรงไหนบ้างจุดใหญ่ๆโอเคไหมไปครับ let's go
ระหว่างที่รอพี่เขาตรวจงานเห็นปะ
อ่ะ
เราก็จะมาเปิดเพลงในเพลงพี่เขากันดีกว่า
บ้า
อ้าวมันไม่ใช่อันนี้หรอ
มันของพี่เขาอุปกรณ์การตรวจบ้านไหมครับ
อ๋อเหรอมันเหมือนอันนี้มากเลยอะไรนะเครื่องอุปกรณ์ของดีเจใช่ไหมดีเจ เอ็ม ซี อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวก็ตูมตาม
ใช่ ไป
โอเค
เดี๋ยวระหว่างนี้
ระหว่างรอพี่เขาตรวจงานเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง
ครับ อัปเดตขึ้นมาบ้าง
อือฮึ
ไปขึ้นไปข้างบนห้องน้ำกันดีกว่าห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะของตอนนี้ก็คือจะเหลืองานเก็บรายละเอียดเก็บ detail นะครับทุกคนก็นี่ฮะก็จะเป็นในส่วนของ
ห้องน้ำชั้นแรก
อ่าตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำในส่วนของตรงนี้ยังไม่ได้มีขึ้นมาเพราะว่ากระจกเอาไว้สุดท้ายเป็นกระจก temper ปิดกั้นบังโซนอาบน้ำโซนเปียก
ใช่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรโซนเปียกใช่ไหมอ่ากั้นไว้
โซนเปียกอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกซึ่งความพิเศษของของชักโครกคือผมชอบอย่างคือมัน soft close เนี่ยนะมัน
มันจะค่อยๆปิด
ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยแบบปิดดังปึ้งปุ้งปั้งพังขอบฝาทางแตกหมดแต่นี่มันจะ
ปุ้งปังเออแล้วมันก็จะแตก
soft close ให้เราครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เป็นอ่างอันนี้แพรเป็นคนเลือกมาสองห้องชั้นบนจะเหมือนกันยกเว้นห้องเราห้องเดียวที่จะแตกต่างจากชาวบ้านเพราะว่าเราอยากให้มัน
อ่า ใช่ อือหือ
สวยตามแบบฉบับที่เราต้องการไปเดี๋ยวมาขึ้นดูชั้นบนก็
ค่ะ
รอบที่แล้วยังไม่ได้อัปเดตตรงนี้นี่เดี๋ยวบอกแล้วว่ามันจะสวยเพราะว่ามันเป็นกระจก
อ่าใช่แล้วมาแล้ว
temper
ใช่แล้วคือ
เป็นบันไดราวกระจกนะครับผม
อือฮึก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดขึ้นไปแล้วก็ จะมีตรงระเบียงเนาะที่มันมีติดเพิ่มไปแล้วไปเราไปดูข้างบนกันดีกว่า
ถูกต้อง ไปดูข้างบนดีกว่าไปส่วนตรงนี้ก็เป็นของห้องน้ำรวมของคนชั้นบนนะครับผมก็คือเอาไว้ให้แม่เบสใช้นะครับผมอ่าฝาใช้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นกั้นโซนเปียกเหมือนกันเป็นกระจก temper
ชั้นบน อือฮึ ฟ้า จะเหมือนจะบอกว่าฝักบัวจะเหมือนกันเพราะว่าเราเลือกมาให้เหมือนกันหมดเลย
ใช่
เราชอบเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาไปโรงแรมอ่ะ
rain shower ใช่เขาเรียกว่า
เราจะ
rain shower
อืมเราชอบแบบนี้เราก็เลยแบบเอออยากมีที่บ้านแบบนี้เราก็เลยเลือกมาแบบนี้ก็คือแบบถูกใจเลย
ใช่ โถสุขภัณฑ์ชักโครกก็เหมือนกันด้านล่างแล้วก็อ่างล้างหน้าก็เหมือนชั้นล่าง
ก็เหมือนกัน ใช่แล้ว
แต่ความพิเศษคือไม่เหมือนของใครก็คือห้องของเราเดี๋ยวไปดูโคตรสวยโคตรดีไปส่วนที่จะอัปเดตมากกว่าครั้งที่แล้วนั่นก็คือระเบียงกระจก
ใช่ ระเบียงกระจก
temper นี้เดี๋ยวให้ดูสวยไหมครับทุกคน ครับ อ๋อมาพอดีผมมาดูความเรียบร้อยครับ
อ๋อตรวจเช็คดีๆนะครับ
ครับครับครับ
ถ้าไม่ดีตรงไหนบอกผมนะ
อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
อะไรครับเนี่ย แค่ส่วนของห้องเบสก็จะโถงกระจกจะกว้างนิดนึงอันนี้ส่วนห้องเราก็จะคือต้องบอกก่อนเลยว่าพอมีระเบียงกระจกขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มิติของบ้านมันดูสวยขึ้นกว้างขึ้นด้วยถูกต้อง
มันดูกว้างขึ้นด้วยใช่แล้ว แล้วมันก็ดูเขาเรียกว่าอะไรนะมันดูแบบคลีนคลีนหรู
หรู ใช่ มาเข้ามาดูตรงนี้ห้องน้ำที่ของเราไม่เหมือนใครคือหนึ่งให้ดูโถนี้ก่อนให้ดูอ่างล้างหน้าก่อนอ่างล้างหน้าเราจะเลือกเป็นลายหินอ่อนลายหินอ่อน
ๆแต่ว่าจะแตกต่างจากสองห้องข้างล่างก็คือ
ใช่ อันนี้จะแตก
ของเราจะโทนเป็นสีแต่อันนี้มันจะแตกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ก็คือเราจะเลือกพวกตัวพันก๊อกหรืออะไรเงี้ยจะเป็นสีดำอ่าความพิเศษของห้องเราจะเป็นสีดำขาวดำเราจะเน้นโทนขาวดำคุมโทนมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
rain shower ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ส่วนของโถชักโครกอันนี้จะแพงกว่าไม่รู้ว่าคนละยี่ห้อแต่ว่าของเราจะ
คนละเขาเรียกคนละรุ่น
คนละรุ่น
อันนี้มันจะมีความใหญ่กว่าเพราะพี่เบลตูดใหญ่มาก
ใช่แล้วก็มันจะเป็นสี่เหลี่ยมพอ
แต่เวลาแพ้นั่งลงไป
แทนจะบุ๊บลงไปตูดจะเข้าไปในนี้
ใช่ ตูดจะเข้าไปในนั้นเลยเพราะมันใหญ่มาก
ใช่ ใช่ผมจะเลือกแบบ
นี่แล้วก็ตรงนี้ที่เราบอกว่าเราจะเอาอ่างในที่สุด
อ่า
ผ่านมาสอง อี พี และ อี พี นี้ในที่สุดเราเข้ามาได้แล้วนะคะ
อ่าเอาเข้ามาได้แล้วตอนนี้อาจจะก็ซี่อยู่ในนี้แล้วอาจจะทำเป็นกระจก
ใช่
temper เปิดปิดให้เข้าเพื่อกันน้ำกระเด็นออกนะฮะแล้วก็
อืม
rain shower ตรงนี้
เราจะใช่เราจะอาบน้ำตรงนี้เลยก็
ใช่ rain shower
คืออาบลงอาบลงอ่างนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะประหยัดพื้นที่ตรงที่เพราะว่าห้องเรามันไม่ได้กว้างแบบไม่ได้กว้างพอที่จะแยกที่อาบน้ำก็เลยต้องอาบลงอ่างไปเลยเพราะว่าเคยไปเจอโรงแรมนึงเขาก็ใช้พื้นที่แบบนี้เหมือนกันในห้องมีอ่างแล้วก็อาบน้ำในอ่างเลยอะไรแบบนี้นะคะก็ดีนะน้ำมันได้แบบเออไหลลงอ่างไปจบ
อ่าตรงนี้ ใช่ ถูก อืม ใช่ก็ rain shower ของเราจะเลือกเป็นสีดำ
ใช่แล้วสีดำแต่ก็ทรง
เป็นสีดำก็คืออย่างที่บอกว่ามัน
สี่เหลี่ยมเหมือนกัน
มันคุมโทน
อืม
นะครับผมมันคุมโทนขาวดำนั่นเองก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เขามาตรวจว่ามันจะเป็นยังไงมีจุดตรงไหนบกพร่อง
ตอนนี้มีอะไรนะกระเบื้องละหนึ่งแต่เห็นแว่วๆว่าจะมีอะไรนะวงกบประตู
กระเบื้อง ใช่
แล้วก็ตอนนี้ตรวจสอบความชื้นของกระจกอยู่
คือต้องบอกครับทุกคนแบบนี้ว่าเวลาที่จะเลือกช่างเลือกผู้รับเหมาให้หาดูผลงานดีๆอย่าเลือกช่าง นะครับผม ไป
ก็ตัวนี้นะครับเป็นการตรวจสอบน้ำรั่วซึมของอลูมิเนียมนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เรา test ครับเราทำการ test นะครับบานหนึ่งใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับก็คือฉีดน้ำ test นะครับ
ประหนึ่งเหมือนว่าฝนสาดแรงๆหนักๆเข้ามา
ใช่ครับก็ จำลองประมาณว่าพฤติกรรมของฝนสาดนะครับฝนสาดเข้าบานอลูมิเนียม
ครับ ครับ
นะครับ
มันจะกระเด็นแบบนี้เลยใช่ไหมพี่ถ้าเกิดว่ามันซึมเข้ามาคือน้ำมันรั่วเข้ามาแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับมัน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 มีสองอย่างครับก็คือหนึ่งน้ำรั่วนะครับรั่วก็คือแบบน้ำไหลออกมาเลยแล้วก็อีกประเด็นนึงคือคือน้ำซึมนะครับ
ครับ ครับ
น้ำจะซึมตรงบริเวณขอบอลูมิเนียมนะครับตัวนี้มันจะมีผลเรื่องอ่าถ้าเกิดอลูมิเนียมติดวอลเปเปอร์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
วอลเปเปอร์มันจะขึ้นรา
อ๋อ มันขึ้นราเพราะมันชื้น
นะครับถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยสีมันก็จะบวมพองนะครับเพราะว่ามันมีความชื้น
ครับ ครับผม
นะครับ
และและอย่างที่ที่ตรวจอันนี้คือวัดอย่างอย่างนี้ฉีดไปแล้วเป็นไงบ้างพี่
ใช่ครับตัวนี้คือไม่มีเรื่องของน้ำรั่วซึมนะครับค่าคืออยู่อยู่ที่ปกตินะครับอยู่ที่สีเขียว
อืม
นะครับ
อืม
ประมาณนี้
ตรวจไปแล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวไปดูจุดอื่นใหญ่ๆให้พี่เขาตรวจให้สมบูรณ์แบบก่อนว่ามีตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับทุกคนมา let's go โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่พี่เขาตรวจบ้านมาแบบทุกจุดทุกมุมแล้วนะครับผม
อือฮึ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ทั้งหมดเพราะว่ามันมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จอย่างเช่นห้องน้ำใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ก็คือเดี๋ยวพี่เขาจะมาตรวจให้เราอีกหนึ่งทีแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคนสรุปก่อนว่าหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้างตรงไหนบ้างที่แบบเป็นปัญหาใหญ่ๆอ่าวันนี้พี่ตรงตรวจตรงไหนเป็นไปบ้างครับพี่
อืม ใช่แล้ว ใช่
ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องกระเบื้องนะครับกระเบื้องร่อนมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีในเรื่องของกระเบื้องบินแตกนะครับก็เจออยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือกระเบื้องกระเดิดนะครับก็เจออยู่หลายจุดเหมือนกันหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องกระเบื้องนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ในส่วนของงานกระจกอลูมิเนียมนี้เราไล่ test ให้หมดแล้วนะครับก็คือไม่มีเรื่องรั่วซึมเลย
ครับ ไม่มีเลย
นะครับใช้เครื่องมือตรวจจับความชื้นแล้วก็ไม่มีเรื่องความชื้นเลย
อ๋อ
นะครับผม
ครับผม
ก็คือวันนี้จะตรวจได้กระเบื้องกับความชื้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรวจกระเบื้องกับงานกระจกอลูมิเนียม
อลูมิเนียมว่าเวลาฝนสาดอะไรเงี้ยมีน้ำรั่วซึมเข้ามาไหมน้ำกระเด็นเข้ามาได้ไหมเนี่ยเราใช้เวลาเวลาในการตรวจครับผมก็มีแค่เท่านี้ใช่ไหมครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพี่มาตรวจผมอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ครับเดี๋ยวตรวจ
แต่ตอนที่บ้านสมบูรณ์แล้ว
อีกรอบหนึ่ง
ให้อีกรอบหนึ่งครับ
แล้วหลักใหญ่ๆก็คือจะเป็นเรื่องของที่พี่บอกคือน้ำรั่วซึมจากชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งจากห้องน้ำซึ่งมันจะมีกรรมวิธีการตรวจอีกก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
อีพี
ใช่
หน้าผมจะถ่ายให้ดูวันที่พี่บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็พี่เขามาตรวจอีกทีนึง
ตรวจห้องน้ำอืม
แล้วก็ฝากสำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้านด้วยคือผมบอกก่อนว่าคนตรวจบ้านมีเป็นสิ่งที่โคตรจะสำคัญมากเพราะอย่างบอกเลยว่าพูดตรงๆว่าความรู้
ใช่แล้ว เราเราดูเองอะเราดูไม่ออกหรอกอืมใช่
ดูไม่ออกไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์อันนี้พูดกันตรงๆแล้วก็คนที่ทำบ้านส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้
ไม่มีอุปกรณ์ เขาเรียกเรียกว่าอะไรนะคะพี่
วิศวกรครับ
อ่า
วิศวกรเออ
ต้องมีวิศวะวิศวกรทางด้านโดยเฉพาะทางมาตรวจบ้านให้กับเราก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจพี่เขาไว้ให้
ค่ะ อี พี นี้ดูเครียดๆไปนิดนึงนะคุณวรกันอะ
ใช่ใช่เครียดดิเพราะว่าเฮ้ยพอเจอจุดอะจริงๆนะทุกคนเราทำบ้านทั้งทีทั้งชีวิตอะแล้วแบบพอที่แรกเราก็มองผ่านๆว่าเอ้ยมันไม่ไม่เห็นมีตรงนี้ตรงนี้เลยแต่พอได้คนที่เขามีความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงมาตรวจโหจุดใหญ่ๆเยอะมากเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับผมก็สำหรับ
คุณวรกันนิ่งมาก เจอเยอะเลย
อี พี นี้ไว้ประมาณแค่นี้
หรือว่าสำหรับใครที่
อ่ะ
กำลังทำบ้านแล้วกำลังหาวิศวกรตรวจบ้าน
อ่ะ
ทักหาพี่เขาเลยเดี๋ยวแพรกับพี่เบลขึ้นเพจไว้ให้
ชื่อชื่อเพจว่าอะไรนะครับพี่
ฟินิชเฮาส์ครับ
Finish House อ่า
ฟินิชเฮา
ตรวจบ้านก่อนโอนครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้ใครอยากที่สนใจที่จะทำบ้านอยู่หรือจะตรวจบ้านเอาตั้งแต่โครงสร้างได้เลยใช่ไหมครับพี่
อ่า
ได้ครับได้ครับ
อ่าก็สามารถที่จะตรวจได้ให้พี่เขาไปตรวจได้
ตรวจทุกขั้นตอนไปเลยเพราะว่าหนึ่งคือมันจะได้แก้ไขได้ทัน
ถูกต้อง
อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
อืม
โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับระฆังด้วยแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน Hometour อี
ครับผม
พี สี่อ่า
อี พี สี่แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามในแฟนเพจ Finish House ของพี่ด้วยนะครับผมก็แต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย